สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูมาแนะนำอีกแล้วนะคะ ต้มยำปลาหมึกยัดไส้ค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราก็ไปซอยกระเทียมกันก่อนเลยนะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ ซอยเสร็จสับเรียบร้อยเราก็พักเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปซอยหอมแดงก่อนเลยค่ะ ตามด้วยหอมแดงซอยนะคะเพื่อนๆ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำตามได้เลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เราซอยหอมแดงเสร็จสับเรียบร้อยเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มา ทำการคั้นมะนาวกันก่อนเลยค่ะ วันนี้พี่การใช้เป็นมะนาวสดนะคะ พันธุ์บ้านแพ้วค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้มะนาวถูกค่ะ พี่การเลยจัดเต็มเลยค่ะ 1ถ้วยเต็มๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ 1ถ้วยตวงเลยค่ะวันนี้ คั้นมะนาวเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ พักเอาไว้ก่อน เราก็มาหั่นตะไคร้ต่อเลยค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ เป็นการทุบเรียบร้อยล้างทำความสะอาดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็หั่นซอยๆๆๆนะคะ ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็หั่นเป็นแว่นๆค่ะเพื่อนๆ ค่ะนี่จะหั่นลำบากหน่อยนะคะ ใส่สับเรียบร้อยแล้วก็ใส่ถ้วยเอาพักเอาไว้เนาะ ต่อไปเราก็มาทำตัวหมูสับนะคะเพื่อนๆ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป1ช้อนนะคะ ตามด้วย ซอสปรุงรสฝาเขียวสัก1ช้อนนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาไปช้อนหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นนะคะเพื่อนๆ เหยาะๆๆๆลงไปใส่น้ำตาลไปช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส1ช้อนเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ อันนี้พี่การจะใช้สำหรับยัดไส้ตัวปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกพี่การก็ทำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดการนะคะ เอาหมูสับ ใส่ลงไปในตัวปลาหมึกนะคะ แล้วเราก็เอาหนวดใส่ลงไปด้วยให้สวยงาม เอาไม้จิ้มฟันเสียบเอาไว้นะคะ เวลาไปต้มเขาจะได้ไม่หลุดออกมานะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ทำตามแบบพี่การเลยนะคะ พี่การทำเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่การก็เอาไปต้มในน้ำเดือดค่ะ ต้มให้เขาสุกก่อนนะคะ เราอย่าเพิ่งหั่นเป็น ริ้วๆนะคะ ต้มให้เขาสุกก่อน ค่ะแล้วก็เอาหนวดใส่นะคะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันเสียบเอาไว้นะคะ เขาจะได้ไม่หลุดออก ตัวเขาก็กลมน่าทานมากค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไป ต้มเลยค่ะ หม้อพิการตั้งน้ำเรียบร้อยแล้ว ต้มเลยค่ะเพื่อน ต้มให้สุกนะคะเพื่อนๆค่ะ ปิดฝาไว้พอเขาเดือดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เปิดออกดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ใกล้สุกแล้วนะคะ ต้มให้สุกเห็นไหมคะ โอ้ยอ้วนพองโตเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ใช้เป็นปลาหมึกไซส์กลางหรือไซส์เล็กนะคะเพื่อนๆค่ะ เวลาเขาทำต้มยำแล้วก็จะดูน่ากินไม่ใหญ่เกินไปนะคะ สุกแล้วเราก็ใส่กระชอนพักเอาไว้ให้เย็นนะคะ เราต้องพักไว้ให้เย็นเพราะเดี๋ยวเราจะมาบั้งค่ะ ถ้าเราใส่เป็นตัวอย่างนี้ดูแลไม่น่าทานนะคะ เราต้องบั้งให้เป็นริ้วๆนะคะ เครื่องปรุงนะคะของเราก็มีนะคะ น้ำปลา ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวนะคะ ผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ที่ขาดไม่ได้ก็หอมแดงซอยกระเทียมซอยนะคะ แล้วก็พริกแห้ง เดี๋ยวเราก็จะทำการเจียวกระเทียมกับหอมแดงเลยค่ะ เอาน้ำมันใส่กระทะพอร้อนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เอากระเทียมลงไปเจียวให้เหลืองหอมนะคะเพื่อนๆค่ะ พอเหลืองหอมได้ที่แล้วเนี่ยเราก็เอากระชอนนะคะ มาเทใส่ไว้นะคะ ถ้าเราจะตัก มันก็จะช้าไง เนาะเราก็เทเลยค่ะ สะดวกรวดเร็วแล้วก็ไม่ไหม้ด้วยนะคะ นี่ไงคะเหลืองอร่ามเลยค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็น้ำมันเดิมนะคะ ใช้เจียวหอมต่อเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เจียวให้เหลืองหอมนะคะเพื่อนๆพอเขาเหลืองหอมได้ที่เดี๋ยวพี่การก็จะยกเทใส่กระชอนเหมือนเดิมค่ะ รวดเร็วเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ไม่ไหม้เลยค่ะ นะคะ เทใส่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ยีให้เขาแตกตัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทอดพริกต่อเลยค่ะพริกแห้งพริกขี้หนูแห้งของเราที่เตรียมไว้นะคะค่ะ ทอดพอเหลืองหอมแล้วก็ยกเทเหมือนเดิมแล้วค่ะรวดเร็วดีค่ะตักทีละอันเดี๋ยวไหม้นะคะ เสร็จสับเรียบร้อยก็ตาใส่นะคะหอมกระเทียมตำเลยค่ะใส่ครกตำเลยนะคะ อันนี้ พี่การถือว่าเป็นน้ำพริกเผาที่เราทำเองไงคะไม่ต้องไปซื้อเขาเป็นแบบถุงนะคะอันนี้ก็จะหอมอร่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราทำสดใหม่นะคะพอเขาแหลกได้ที่แล้วก็อาศัยพริกขี้หนูแห้งที่เราคั่วไว้ตำแต่เรายังไม่ต้องตำละเอียดค่ะแค่บุบๆนะคะส่วนปลาหมึกแล้วก็มาบั้งนะคะเป็นริ้วๆนะคะสัก3ริ้วหรือไม่ก็ตัวเล็กหน่อยก็2ริ้วนะคะ นะคะ แล้วเวลาเขาใส่ในต้มยำจะดูน่าทาน และเพื่อนๆอย่าลืมเอาไม้จิ้มฟันออกด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะเนี่ยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะ เราก็เอากะทิตั้งไฟใส่หม้อนะคะเพื่อนๆใส่หม้อ พอกะทิเดือด เดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องปรุงตามลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ รับรองค่ะวันนี้อร่อยแน่นอนค่ะ นะคะ พอกะทิเขาเดือดนะคะ เราก็ใส่ตะไคร้ ข่าแล้วก็ใบมะกรูดลงไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ ให้เขาเดือดสักครู่นะคะ เพื่อนๆ เนี่ยเดือดแล้วนะคะ เราก็จัดการใส่เลยค่ะนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดข่าใส่ลงไป เติมด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วย น้ำพริกเผาที่เราตำไว้เมื่อครู่เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เราชิมก่อนนะคะเพื่อนๆ เพิ่มเติมรสได้ตามสะดวกเลยค่ะ เพื่อนๆชอบรสไหนก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่ามะนาวเนี่ย พี่กาญจน์จะใส่ตอนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่มะนาวนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปค่อยๆใส่แล้วก็ชิมดูก่อนนะคะ เปรี้ยวนำนะคะ เพื่อนๆค่ะ ต้มยำนี่ต้องเปรี้ยวนำนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ต้มยำปลาหมึกยัดไส้ของพี่กาญจน์นะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ ปลาหมึกก็น่าทานด้วยนี่ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มยำปลาหมึกยัดไส้ของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ